โพแทสเซียมค่ะทุกคนโพแทสเซียมพลัสเนี่ยก็เป็นธาตุอาหารหลักอีกตัวหนึ่งเลยนะคะของตระกูลนิวทริแพลนท์แล้วอะไรยังไงบ้างนะคะโพแทสเซียมเนี่ยหลักๆคือเขาจะเป็นตัวการสำคัญในการเลียงน้ำตาลนะคะไปสะสมในส่วนของพืชแปลว่าทำให้พืชเนี่ยมีความสมบูรณ์นะคะแล้วก็ต้านโรคกับต้านแมลงได้มากขึ้นเขาจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชในช่วงเวลาที่พืชเนี่ยมีลักษณะขาดโพแทสเซียมใบผิดรูปนะคะทุกคนใบเบี้ยวใบโค้งขอบใบและปลายไหม้ใบแก้วร่วงหล่นก่อนเวลารากไม่พัฒนาล้มตายง่ายอย่างนี้นะคะก็ตัวโพแทสเซียมเนี่ยเขาก็จะไปเข้าไปช่วยเนาะเหมือนเวลาพืชที่ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าพอเราใช้เนี่ยก็คือให้ผลผลิตพืชสูงขึ้นลำต้นจะแข็งแรงมากขึ้นไม่ล้มง่ายนะคะเจริญเติบโตสูงสุดและต้านโรคและแมลงค่ะก็คือป้องกันมันมากกว่าเดิมเนาะก็เหมือนแบบโปรเทคป้องกันไว้นะคะทุกคนประมาณนี้แล้วก็หลักๆเนี่ยเขาจะเป็นสารอินทรีย์หลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อพืชแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายนะคะสามารถผสมกับตัวอื่นและฉีดพ่นพร้อมกันได้เลย โพแทสเซียมราคาจะอยู่ที่953 บาทจะมีแต่เป็นขวดเล็กขวดลิตรเท่านั้นนะคะไม่มีเป็นขวดเล็กเนาะก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ปลูกในบ้านก็อาจจะต้องใช้นานหน่อยนะคะถ้าซื้อตัวนี้ไป